Det var rätt åt ถ้าจะเอาคำว่าสมน้ำหน้าตรงตัวในระดับที่ล่ามเขาใช้กันเนี่ยนะคะ คือ det var rätt åt มันก็แล้วมีคนนึงฟังบอกว่าหนูเคยเจอคำนี้คิดว่าความหมายมันคือ มันก็สมควรแล้วมันก็ถูกแล้วเป็นที่เป็นอย่างนั้น อันนี้ถูกค่ะ คิดถูกนะคะ คิดถูกเป็นการแปลแบบตามตัวอักษรได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเลย ไม่มีปัญหาเลยนะคะ ได้ แล้วก็เสร็จแล้ว เพราะว่าบางทีล่าม เนื่องจากล่ามเขาจะต้องแปลเร็ว แปลเร็วเนี่ย บางทีเราจะแปลตามตัวอักษร คือมันไม่ผิดนะคะ มันไม่ผิด แต่บางทีมันมีสำนวนที่แบบตรงกันมากกว่า ถ้าเราใช้สำนวนตรงนั้นได้ มันก็จะสละสลวยมากขึ้น แต่ใด ๆ ที่สำคัญแล้วคือให้มันถูก ซึ่งกรณีนี้เนี่ยนะคะ อันนี้เนี่ยนะ เวลาที่ครูตรวจข้อสอบของนักเรียนล่าม ครูสอนล่ามด้วย ครูมักจะบอกว่าคำศัพท์เนี่ยนะคะ ถ้ามันไม่ผิดเนี่ยครูก็ให้ถูก นักเรียนงง เอามันก็จริง เพราะว่าครูไม่ใช่เจ้าของภาษานะคะ คือครูไม่ได้เป็นพจนานุกรมครูไม่ แล้ววิชาเวลานักเรียนเรียนหลักสูตรล่ามเนี่ยคือ เรียนเพื่อครูสอนวิธีจับปลาให้นักเรียนสอนวิธีหาคำศัพท์สอน คือมันไม่มีใครจำคำศัพท์ได้หรอกในหลักสูตรล่ามคำศัพท์ประมาณ 5,000 6,000 คำ มันจำไม่ได้ แต่ขอให้นักเรียนรู้หลักว่า โอเคคำนี้เราจะแปลเป็นไทยยังไง อย่างนี้อย่างนี้ ขอให้ถ้านักเรียนไม่ได้แปลผิดเข้ารกเข้าพงเนี่ยนะคะ ครูก็ให้ถูก อันนี้ในฐานะที่เป็นครูนะคะ เพราะฉะนั้นคนนี้เนี่ย คนนี้ ถ้าเรียนล่ามกับครูเนี่ยนะ ครูก็ให้ถูกนะ แต่อาจจะไม่ได้เต็ม100%เพราะเขามีเกณฑ์การให้คะแนนอยู่ ถ้ามันมีคำศัพท์เฉพาะที่ตรงกัน <coughs> จะได้เต็ม แต่ถ้ามันไม่มีคำศัพท์เฉพาะที่ตรงกันเราแปลโดยการอธิบายแล้วความหมายไม่ผิด ความหมายถูก แต่ว่ามันไม่ใช่ศัพท์เฉพาะได้คะแนนแต่ไม่เต็ม อย่างเงี้ย คนนี้ก็น่าจะได้คะแนนแต่ไม่เต็มนะคะ แต่ได้ ต่อไป คนต่อไปนะคะ ลองดูถ้าสมมติว่าครูเป็นครูสอนล่ามแล้วนักเรียนตอบมาอย่างนี้นะว่าคำว่าสมน้ำหน้า แล้วนักเรียนคนนี้เป็นคนติดตามดูคลิปเขาบอกว่าใดๆพูดกับผัวมันไม่เข้าใจ หรือว่าผัวเรามันเป็นสวีเดนปลอม แต่พอเราใช้คำว่า skratta åt เขาเข้าใจมากกว่า กรณีนี้ถ้าเป็นสอบกับครูนะคะ ได้น้อยกว่าคนเมื่อกี้ค่ะ ได้น้อยกว่าคนเมื่อกี้ เพราะอะไรรู้มะคำว่าในจริงๆ คือให้ค่าหมึก ให้คือถ้ามันไม่ผิดเนี่ยนะคะ skratta åt แปลว่าหัวเราะเยาะค่ะนะคะ คนไทยคิดว่าคำว่าหัวเราะ หัวเราะเยาะกับคำว่าสมน้ำหน้าคืออันเดียวกันไหม อ่ะลองถามคนไทยว่าคำว่าหัวเราะเยาะกับคำว่าสมน้ำหน้าคืออันเดียวกันไหม แล้วแต่ความละเอียดของคนค่ะ แล้วแต่ความละเอียดของคนนะคะ ใดๆแล้วภาษาเราใช้เพื่อสื่อสารนะคะ ถ้าเราต้องการแค่สื่อสารได้ก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเลย แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นล่ามเนี่ยนะคะ มันจะมีความต่างโดยเฉพาะเคสที่เป็นคดีอาญานะคะ เล็กๆน้อยๆความต่างเล็กๆน้อยๆมีสำคัญต่อรูปคดีมากนะคะ ถ้าเราได้ล่าม เราอยากได้ล่ามที่แปลแบบ เอ้ย หัวเราะเยาะก็หัวเราะเยาะนะ สมน้ำหน้าก็สมน้ำหน้านะ แยกกัน เราต้องการล่ามที่แยกกันหรือต้องการล่ามที่แบบแปลคร่าวๆคะ เลือกเอานะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ ไปต่อค่ะ